สวัสดีวันจันทร์ที่ 17 เดือน 11 ปี 2568 นะคะสำหรับคลิปนี้รู้ทันก่อนเทรดก็จะมาพูดถึงเรื่องการที่ว่าช่วงนี้กราฟมันเราจะใช้คำว่า corrective แล้วกันเนาะหรือว่าการพักตัวนะคะแล้วทีเนี้ยเราจะทำยังไงเพื่อที่จะไม่ให้วิตกกังวลกับในสถานการณ์แบบนี้นะคะจริงๆแล้วอย่างที่เราเคยพูดเนาะว่า เราเป็นสายเทคนิคเพราะฉะนั้นการที่เราจะอ่านกราฟอะค่ะเราก็จะอ่านตามเทคนิคหรือตามคลื่นเท่านั้นเพราะฉะนั้นอย่างตอนนี้ค่ะถ้าหากว่าเราดูไม่ว่าจะเป็นตัวไหนไม่ว่าจะเป็นของ Bitcoin หรือ ตัวไหนก็แล้วแต่นะคะถ้าเราไปคนที่อ่านคลื่นเป็นจะเห็นว่ามันเป็นการที่เขาขึ้นมาหลายสัปดาห์แล้วถ้าเราดูใน time frame สัปดาห์เนาะแล้วเขาก็ขึ้นมาหลายสัปดาห์แล้วแล้วก็ถึงจุดถึงคลื่นที่เขาจะต้องมีการพักตัวอยู่แล้วนะคะซึ่งตอนนี้อย่างที่เรามองอะค่ะโดยมากแล้วมันจะอยู่ที่ประมาณคลื่นที่3เนาะก็มีการ corrective หรือว่าพักตัวในคลื่นที่4ถ้าใครมีความรู้ในเรื่องของการวัดคลื่นหรือว่าอะไรพวกนี้ค่ะเขาก็จะมีจุดเป้าหมายตรงที่ว่าคลื่นที่4เนี่ยเขาจะมารอรับตรงไหนบ้างแต่ทีนี้นะคะถ้าหากว่ามันจะมีการขึ้นรอบใหม่ต่อไปเนี่ยมันจะทำยังไงเราจะทำยังไงเพื่อที่ให้เราเนี่ยไม่เกิดการแพนิคหรือว่ามีความไว้วางใจว่าเราเอาเงินไปไว้ในถูกที่หรือว่าทุนที่เราลงไปค่ะมันจะไม่สูญเปล่านั่นก็คือการที่ว่าเราไปเลือกเหรียญหรือว่าสินทรัพย์ที่มีพื้นฐานที่ดีอะค่ะแต่ในกรณีนี้เราจะพูดถึงในเรื่องของคริปโตนะคะอีกเหรียญหนึ่งที่เรามองว่าเขามีพื้นฐานที่ดีนะคะแล้วก็ตลาดให้การยอมรับนั่นก็คือเหรียญ BNB หรือว่าเหรียญของ Binance นั่นเองซึ่งตอนนี้เราก็มองว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีนะสำหรับคนที่อ่านคลื่นเป็นนะคะว่ามันมีการ corrective หรือการพักตัวลงมาซึ่งตรงนี้ค่ะมันก็จะมีการวางเป้าหรือว่าเก็บเป้าที่เราต้องการได้นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเรามอง BNB ตอนนี้เราดู BNB ตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นค่าบาทไทยนะคะก็คือสูงสุดของเขาเนี่ยเรามองว่าเขาอยู่คลื่นที่3แล้วก็ลงมาแหย่ในคลื่นที่4เรียบร้อยแล้วตรงนี้นะคะถ้าหากว่าใครมีการวางแผนที่จะเก็บตัวเนี้ยก็สามารถที่จะแบ่งไม้เข้าเก็บได้ ทีนี้นะคะเราก็มาดูใน BNB ที่เป็น USD นะคะสกุลเงิน USD เนาะเราก็จะเห็นว่าในกราฟของส่วนของ USD อะค่ะเขาก็ขึ้นมาอยู่ในที่คลื่นที่3เหมือนกันนะคะแล้วก็มีการ corrective หรือว่าการพักตัวลงมาในคลื่นที่4เหมือนกันซึ่งตรงนี้ค่ะจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นใน สกุลเงินที่เป็นบาทไทยหรือว่าเป็น USD นะคะเขาก็ทำคลื่นหรือว่าทำกราฟคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่จะถึงจังหวะที่ว่ามันจะเป็นขึ้นรอบใหม่อะค่ะสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะให้คนที่อยู่ในเส้นทางนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่โดยเฉพาะคนใหม่เนาะที่เดินทางเข้ามาในเส้นทางนี้แล้วคาดหวังว่าอาจจะรวยในข้ามคืนกับเหรียญคริปโตเหมือนในอดีตที่ผ่านมาที่เล่นเหรียญมีมหรือว่าเหรียญตามกระแสค่ะตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นนะทางที่ดีที่สุดนะคะการวิธีหนึ่งในการ protect ต้นทุนของเราหรือว่าเงินของเราค่ะ ก็คือการที่เราไปเลือกสินทรัพย์หรือว่าเหรียญเนี่ยที่เขามีพื้นฐานดี ถ้าหากว่ามันมีการวิ่งครั้งต่อไปอะค่ะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยได้กำไรแบบค่อนข้างที่จะแน่นอน แบบไม่ต้องมีความกังวลมากนะคะ เพราะฉะนั้นในตอนนี้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือหาจังหวะในการเข้าซื้อเข้าเก็บแล้วก็รอเพื่อที่จะทำกำไรในครั้งต่อไปนั่นเองนะคะ